คุณจอร์จลองเอามือเคาะดูครับตามรถคันนี้ครับแล้วบอกเลยครับน้องๆครับส่วนใหญ่ดวงวิญญาณที่อยู่ในรถคันนี้จะเป็นเด็กนะครับบอกเลยครับน้องๆครับ
ครับผม
ออกมาหาพี่จอร์จหน่อยครับ
น้องๆครับออกมาหาพี่จอร์จหน่อยครับ
จอร์จครับลองเคาะดูครับ กระทืบก็ได้ครับ
น้องๆครับออกมาหาพี่จอร์จหน่อยครับน้องๆครับ น้องๆครับ
เดินมาข้างหน้าหน่อยครับคุณจอร์จ
ออกมาหาพี่จอร์จหน่อยครับน้องๆครับเด็กๆครับมาหาพี่จอร์จหน่อยครับ
เคาะถึงหลังคาเลยครับ
ครับหลังคาเหรอครับ น้องๆครับมาหาพี่จอร์จหน่อยครับจอร์จรักเด็กครับออกมาหาพี่จอร์จหน่อยครับ จอร์จรักเด็กนะครับ ออกมาหาจอร์จหน่อยครับน้องๆครับ น้องๆมาเลย
กำลังจะดูบนหลังคา
น้องๆครับ ยังอยู่ไหมครับถ้าอยู่มาหาพี่จอร์จหน่อยครับจอร์จอยากเจอครับ
อ้าวจอร์จครับ อยู่ตรงนั้นเลยครับผมคุณจอร์จครับอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ที่คุณจะต้องแซงทำเป็นตาย
ครับ
นะครับคุณจอร์จมัดตาสังตัวเองเลยครับผม
มัดตาสังตัวเองนะครับ เกิดมาไม่เคยมัดซะด้วยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของคุณจอร์จนะครับที่จะได้ลองตายดูนะครับ
ครับ Anniversary เลยนะครับ
ครับผมยินดีด้วยครับคุณจอร์จ คุณจอร์จรู้สึกอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าเห็นอะไรครับเห็นคุณเห็นหันบ่อยเหลือเกิน
ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนน้องๆมาวิ่งเล่นเลยครับ เหมือนน้องๆโอ้ยน้องๆน้องๆอย่ามีเสียงน้องๆ
ได้ยินเสียงอะไรครับคุณจอร์จ
ถามน้องๆว่ามีอะไรจะให้เราช่วยไหม
ตึ้งตึ้งตึ้งอะไรสักอย่างเหมือนแบบ เหมือนเขาอยู่
ลองถามน้องดูครับว่าน้องเขามีอะไรจะให้เราช่วยหรือเปล่าครับคุณจอร์จ
น้องๆครับมีอะไรให้จอร์จช่วยไหมครับอย่าครับอย่าเดินมาครับ
ให้เขามาครับจอร์จให้เขามาครับ
น้องๆให้เข้ามาเลยเหรอครับโอ้ยน้องๆเดินครับเดินมาภายรอบๆตัวพี่ครับ
ครับ ออกมาสัมผัสเลยครับมานั่งบนตัวพี่ก็ได้ครับ
มานั่งบนตัวพี่เลยครับ
มาบอกพี่เลยครับต้องการอะไรครับบอกพี่เลยครับ
มีอะไรไหมครับให้พี่ช่วยบอกพี่นะครับ โอ้ยขนลุก
อาจารย์มุ้ยบอกว่าตอนนี้อาจารย์มุ้ยเหมือนกับเห็นเด็กนั่งอยู่บริเวณ
โอ้ย
ปลายขาซ้ายของคุณจอร์จ เป็นอะไรคุณจอร์จ
ครับมันเหมือนอะไรมีใครมาเล่นผมครับ
คือเด็กอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบคุณจอร์จก็ได้นะครับปล่อยไหมครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้นะครับถือว่าเราได้ทำบุญนะครับ
เอ้ย
จอร์จหลับตาครับแล้วบอกเลยครับว่าต้องการให้จอร์จช่วยเหลืออะไรให้ออกมาครับให้มาบอก พูดให้จอร์จได้ยินได้ยิ่งดีครับ
ต้องการให้พี่ช่วยอะไรบอกนะครับน้องๆเด็กๆนะครับออกมาหาพี่ครับพี่รักเด็กครับ มาหาพี่เลยครับพี่ช่วยได้ครับ อย่าครับอย่าครับ
ไปอยู่กับพี่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ถามไหมครับไปอยู่กับพี่ไหมครับ
จะดีเหรอครับ
ถามครับคุณจอร์จถ้าไปอยู่กับพี่ให้ออกมาเลยครับ
จะไปอยู่กับพี่ไหมครับ นะครับไปอยู่กับพี่ไหมครับ แค่บอกครับแค่บอกครับ อย่าครึ่งๆนะฮะเดี๋ยวพี่ตกใจนะครับ
คุณจอร์จครับ ดับเทียนครับแล้วนอนนิ่งๆสักนาทีหนึ่งครับ
สักนาทีเลยนะฮะ
ดับเทียนเลยครับคุณจอร์จ
โอ้ยนัดเอ้ย
เป่าไปเลยครับ
ดับแล้วครับมืดเลยครับ
อย่าหลับตานะครับลืมตามองไหมครับ
ตอนนี้เด็กๆอยู่ปลายเท้าคุณ
อะไรนะครับ
ตอนนี้อาจารย์มุ้ยบอกว่าเด็กๆอยู่ที่ปลายเท้าคุณเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อครับผมเด็กๆครับพี่รักเด็กนะครับ พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยให้นะครับ พี่ทำบุญมาให้นะครับ ครบนาทียังครับมันนานมากเลยครับ เย้อย่าแบบบึ้งบึ้งบึ้ง มาเงียบๆครับ ให้พี่รู้สึกเฉยๆครับอย่านะครับ โอ้โห อ๋อควัน น้องๆครับมาหาพี่ได้นะครับ และพี่ช่วยได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำบุญมาให้นะครับ
รู้สึกอะไรบ้างไหมครับคุณจอตอนนี้ครับ
โอ้รู้สึกแย่มากเลยครับ มันครบนาทียังครับพี่มันนานจังเลยนะครับ
คุณจอครับคุณจอบอกว่าคุณจอสัญญาเขาเวลาคุณจอต้องทำนะครับ
ครับ
โอเคครับงั้นคุณจอลุกขึ้นมาเลยครับลุกขึ้นเลยครับ
โอ้ย
เป็นอะไรครับคุณจอ
เสียวหลังครับ
ครับ เอาละครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับช่วงสัมผัส ลี้ลับนะครับต้องบอกว่าการทำภารกิจของคุณจอร์จเนี่ยต้องบอกเลยว่า
มันยอดมาก
พระเจ้าจอร์จจริงๆนะครับมันยอดมากเลยนะฮะที่บอกว่าเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้คุณจอร์จครับรู้สึกว่า
เข้มข้นมากเลยนะ
คุณจอร์จเนี่ย หนักกว่าครั้งตอน เป็นไงบ้างครับ
ว่า ในโลกนี้นะครับไม่ได้มีเราอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับเหมือน มันจะ มีคนอยู่ข้างๆอยู่ข้างบน อยู่ รอบๆรู้สึกว่า ครับขนลุก
ครับผมแล้วนี่ผ้าแดงนี่ยังถือไว้ทำไมครับติดใจครับหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวเราจะไปทำพิธีให้เพราะว่า
ครับ
ในส่วนหนึ่งที่เราได้มาสัมผัสตรงนี้เขาได้มาให้เราได้สัมผัสจริงๆว่าเขาได้มีอยู่จริงและเขาได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็อาจารย์เองเชื่อว่าการที่เราได้มาทำตรงนี้เราไม่ได้มาลบหลู่เราไม่ได้มาหลอกหลอนหรือเราไม่ได้มาท้าทายแต่สิ่งที่เรามาต้องการเพื่อให้ได้รับรู้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่ดวงจิตดวงวิญญาณหรือ
ครับ
สัมภเวสีต่างๆไม่สามารถบอกได้เรานำตัวแทนเข้ามาเพื่อให้ได้สัมผัส
เสียวสันหลัง
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรและสิ่งที่เราได้ก็คือการทำบุญปฏิบัติบุญให้เป็นผลดีและก็หนุนนำให้กับเขาเพื่อที่ให้เขาเหล่านั้นไปจุติในภพภูมิที่เขาต้องการด้วย
ครับผมคุณจอครับ
ครับ
หลังจากที่ผ่านภารกิจมาแล้วเนี่ยครับ คุณจอร์จรู้สึกยังไงแล้วบ้างครับ ตอนนี้แล้ว
รู้สึกว่าเสียวหลังอยู่เลยฮะ
ยังรู้สึกวูบๆอยู่
ครับคนลุกอยู่ข้างหลังวูบวูบวูบ
ครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือช่วงสัมผัสลี้ลับนะครับ ที่คุณจอร์จได้เสร็จสิ้นภารกิจลงไปนะครับสำหรับแฟนๆรายการนะครับ ที่มีเรื่องราวน่ากลัวตื่นเต้นสยองขวัญนะครับ หรือใครก็ตามนะครับ ที่อยากจะมีประสบการณ์นะครับหลอนๆอย่างนี้นะครับ ให้เขียนชื่อและที่อยู่นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ส่งมาได้นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วทางรายการของเราจะติดต่อกลับไป และท่านยังสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่อง TCC ช่อง 8 นะครับ ในวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง
4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
5 ทุ่มนะครับผม แล้ววันนี้ผมกับอาจารย์มุ้ยนะครับ และคุณจอร์จต้องลาทุกท่านไปก่อนครับผมและอาทิตย์หน้าเราจะพาท่านไปพบกับประสบการณ์หลอนๆอย่างนี้ที่ไหน อาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
มันจะเกิดขึ้นคืนนี้ เราจะหนีไปในคืนนี้ จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าที่ไหนก็จะพร้อมไปด้วยกันมันจะเกิดขึ้นคืนนี้ เราจะหนีไปจากโลกนี้ มันคำที่เราสัญญา จะรักจนวันสุดท้าย